มีใครดูไหมคะ ไปทำงานกันหมดแล้วมั้ง โอเค เหมือนเดิม มาประกอบให้เสร็จ ชิง ขันน็อตล็อกเลย น็อตอันนี้มันเอามาใส่ตรงไหนวะ นี่เหรอ มันให้เรามาไม่ครบหรือเปล่าเนี่ย ปัญญา มันเบิ่งจั่งใดทุกคน มันให้อุปกรณ์เรามาไม่ครบหรือเปล่าเนี่ย ตามรูปอะ มันไม่มีข้างๆ เนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เออ ทำไมในรูปมีตั้งเยอะ ไม่มี ให้มาแค่นี้ โอเค เอาอันนี้ประกอบใส่แล้ว มาล็อกอันนี้ น็อตอันไหน อันนี้เหรอ อันสีดำๆ ลองไหม ได้ไหม จะล็อกได้บ่ ทุกคนไปไหนกันหมดคะ แต่มันให้น็อตมาเยอะ แต่ว่ามันให้อุปกรณ์มาไม่ครบแน่เลย แค่นี้ก็ได้ แค่นี้ก็ได้ หมุนน็อตใส่ก่อน 1 บาทก็คุ้มอยู่นะทุกคน แค่1 บาทเอง พี่ที่เขามาส่งพัสดุ เขาไม่เอาตังค์กับเราเลยอะ เขาคงคิดว่าแค่บาทเดียว ขี้เกียจตามมา เขาส่งของไว้แล้วก็กลับเลย แต่มันเกินราคามากเลยนะ เกินราคามาก ดู มันใช้งานได้จริงนะทุกคน เกินราคามาก สวัสดีค่ะ ทุกคนทำไมตอนไลฟ์ไปได้สักพักแล้วมันขึ้นว่า ให้ปิดไลฟ์อะ ถ้าไม่ปิดมันจะแบน เป็นเพราะอะไรอะ รู้ไหมคะ ว่าเราทำอะไรผิดหรือเปล่า หรือว่ามันขึ้นแบบนี้เองของมัน นี่ล็อกเสร็จแล้ว ดู ล็อกเสร็จแล้ว ทำงานกันไหมคะ วันนี้เราเลิกงานแล้ว เราเข้ากะดึก อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ อันนี้น่าจะเป็นใส่ขาตั้งมัน ลองดู ใส่ได้ไหม ได้พอดีเลย น่าจะเป็นขาตั้งนั่นแหละ แต่ว่าทำไมให้มาเยอะจัง สอง สาม สี่ แสดงว่าเขาให้อุปกรณ์เรามาไม่ครบจริงๆแหละ ไม่เป็นไร แค่นี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน โอเคอยู่ 1 บาทเอง อ๋อ อันนี้ต้องหมุนลงตรงนี้ อ๋อ รู้แล้ว นี่มันมีที่ล็อกอีก เอาอันนี้ใส่เข้าไป อันนี้ใส่เข้าไปก่อน แล้วก็เอานี้ล็อกเหมือนเป็นน็อตล็อก ขามัน เห็นไหมทุกคน เห็นไหม หรือว่ามันมืด มืดไหม สว่างขึ้นมาไหม สว่างขึ้นมานิดนึง หรือไม่ได้ช่วยเลย ไม่ได้ช่วยอะไรเลย มีคอมเมนต์ให้ดูไหมอะ นี่ ได้แล้วข้างหนึ่ง อุ๊ย ทำไมมันไม่อยู่ล่ะ ต้องใส่อะไรอีกอะ ใส่อีหยังอีก มันสั้นไปเหรอ อะไรเนี่ย งงตึ๊ก ขอต้อนรับสู่ มันใส่อันนี้ได้ไหมทุกคน อุ๊ย อุ๊ย ไม่มีสติกเกอร์ให้ใส่หรอ สติกเกอร์น่ารักน่ารัก <laughs> สติกเกอร์น่ารักน่ารักให้ใส่หรอ น่าสดเกิน สดกว่านี้ก็ปลาในบ่อแล้วแหละ ออกกลับมายังไม่ได้นอนเลยค่ะ เราได้ของมาเมื่อวาน เราก็เลยมาประกอบให้ทุกคนดู อุ๊ย แต่อันนี้มันสั้นอะ มันล็อกจังไดอะ มันสั้นเกิน แล้วมันต้องเคาะลงให้สุดหรอ อย่างเคาะล่ะ กี่โมงแล้วเนี่ย อุ้ยจะเที่ยงแล้วอะ ทุกคน อ้าว คนดูหายหมดเลย โอเค แค่นี้ก็ได้นะ เข้ากันไหมเนี่ย ทำงานกันเหรอคะ โอเค ได้สองข้าง มันจะอยู่ให้ไหม มันไม่อยู่ มันน็อตมันต้อง อันนี้มันต้องยาวกว่านี้ ว่าเราต้องทุบมันลงไป มันก็ไม่มีอะไร น่าจะแค่หมุนใส่กันให้เป็นที่รองขาเฉยๆ ต้องมีค้อนมาเคาะ เอาอะไรมาเคาะดีอะ เราไม่มีค้อนอะ นี่ก็จะประมาณนี้ทุกคน มีคนดูตั้งหนึ่งคน ขอบคุณนะคะ ที่อุตส่าห์อดทนดู อุ๊ยแต่ว่ามันไม่ขึ้นอันนั้นแล้วนะ ที่ว่าจะแบนจะแบนอะไร ถ้าไม่ปิดไลฟ์จะแบนอะ เมื่อกี้เปิดมาสองสามรอบมันขึ้นตลอดเลย คอมเมนต์มันจะขึ้นมาเองใช่ไหมอ่ะ หายไปแล้ว สวัสดีค่ะ ทักทายกันได้นะคะ มาทักทายกันค่ะ เงียบจังเลยนะ เสร็จแล้วชั้นของเรา สวยไหม 1 บาท 1 บาท 1 บาท อุ๊ย น่ารักอยู่นะ เขาคงจะบอกว่ามาพูดอะไรเนี่ย กินข้าวก่อนดี กินข้าวกันหรือยังคะ เที่ยงนี้ได้อะไรกิน นี่ไหม อร่อยนะ ธัญพืช ได้เยอะมากเลย ไม่แพงด้วย มีมะม่วงหิมพานต์ กรอบมาก เม็ดแอลมอนด์ อร่อย แต่ถ้ากินกับโยเกิร์ต หรือว่า อะไรอะ ไปโรย เรียกไม่ถูก อร่อย มีเม็ดฟักทองด้วย อันนี้อะไรอะ เม็ดฟักทอง สีขาวๆ เนี่ยอะไรอะ เม็ดแตงเหรอ มีเม็ดแอลมอนด์ มะม่วงหิมพานต์ อร่อยดีนะ เคี้ยวเพลินดี เอาไว้กินเวลาดูหนังดูซีรีส์อะ คนหายไปไหนหมดเนาะ อายุเท่าไหร่แล้วครับ ทำไมล่ะคะ อายุ ทำไมถึงถามว่าอายุเท่าไหร่ อายุ 30 กว่าแล้ว ถามแล้วก็จากไป อะไรครับเนี่ย ถามอายุแล้วก็จากไป ร่วง ไม่มีอะไรให้ดูเลย วันหลังมากินส้มตำให้ดูดีกว่า ชอบกินส้มตำกันไหมคะ เราชอบกินส้มตำมากเลยนะ กับข้าวทุกวันต้องมีส้มตำ คิดอะไรไม่ออกส้มตำ แล้วจะดูตรงไหนอะอ๋อ อันนี้ กินข้าวกันหรือยังคะ อืมหายไปแล้วอะ คุณและ ธัญพืชอร่อยมากเลยค่ะ เคี้ยวเพลินมาก มันไม่ได้โฆษณานะ อืม ไปไหนกันหมดนะ คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ เราอยากรู้ว่าทุกคนคิดยังไง ปกติเขาไลฟ์เขาพูดอะไรกัน อร่อย หิวข้าวแล้ว คนกินข้าวกันหรือยังคะ แอบกินกล้วย หิว เลิกงานมายังไม่ได้กินข้าวเลย จะเที่ยงละ ปัญญาเธอดูฉันใช่ไหม ใช่เธอไหม ดูอยู่คนเดียว ใช่เธอไหมปัญญา หายไปเลยแหละ โอ้ เธอดูฉันใช่ไหม ตอบมา แมน แมนคักคัก มาแอบดู มีคนมาแอบดู ไม่มีอะไรให้ทุกคนดูเลยอะ ทุกคนเราขอตัว ไปอาบน้ำนอนก่อนนะ บ๊ายบาย